สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดู วันขึ้นเสาเอกนะครับ อันนี้เป็น งานบ้านไม้นะครับ วันนี้โชคดีมากเลยครับ พอดี ช่วงเช้านะครับ เจอช้าง มาพอดีนะครับ ก็เลย เรียกให้ช้างมา พรมน้ำมนต์ให้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ก็คือขึ้นเสาเอกนี่ได้ช้างนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูการ วันขึ้นเสาเอกนะครับ ก็ โปรด ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตการก่อสร้างเรื่อยๆนะครับ เป็นบ้านไม้ นะครับ ยกพื้นสูงห้องเดียวนะครับ 1ห้องนอน 1ห้องน้ำนะครับ แต่ว่าเป็นมีระเบียงนั่งเล่นแบบใหญ่ๆนะครับ เป็นกระท่อมดูนาประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าทำมาอย่างดีนะครับ ไม้นี่คือใช้เป็นไม้เก่านะครับ ไม้เก่าที่เก็บสะสมมาไม้ที่รื้อจากบ้านนะครับ ตัวเสาเอกนี้ผมก็ทำการขุดหลุมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เทปูน รองพื้นนะครับ แล้วก็จะเทบล็อก เสานะครับ เพื่อป้องกันปลวกป้องกันความชื้นจากดินนะครับ
อ๋อถ่ายรูปไปด้วยนะ เลยวงเวียนไป เลยวงเวียนไปเลี้ยว
มารับน้ำมนต์นะครับ มารับน้ำมนต์จากช้างนะครับ
เลี้ยวขวา ถึงวงเวียนก็เลี้ยวขวาไง
ก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลนะครับ มันไม่ใช่ความเชื่องมงายนะครับ มันก็เป็นสัตว์มงคลมาตั้งแต่อดีตนะครับ
กำลังจะขึ้นเสาให้ได้ช้าง
ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับ
ขึ้นไป
อันนี้คุณลุงกับคุณป้าผมนะครับ อันนี้พี่สาวผมนะครับ ก็คือเป็นเจ้าของบ้านนะครับ สร้างให้คุณลุงคุณป้าอยู่นะครับ
โควิดเลย ขาดรายได้หมดเลยเนาะ
เอาใบช่างไปให้ลุง
งานยกเลิกหมด ติดต่อรถเขาแล้วนะนี่เหลืองานเดียวที่ยังไม่ยกเลิก วันพรุ่งนี้ เอารถมารับ ชุมพล มาจากทำงานที่ไหนล่ะ
ตรงเลยวงเวียน ถึงวงเวียนแล้วเลี้ยวขวา
ถือว่างานนี้ก็เป็นงานช้างเลยนะครับ อันนี้ผมได้งานรับเหมามา2 งานนะครับใกล้ๆกันนะครับ
ไม่ไกลหรอกขับไปก่อนแป๊บนึงบอกให้พี่
พอดีอีกฝั่งหนึ่งก็ ทำเป็นโกดังรับซื้อข้าวนะครับ ก็โปรดติดตามชมนะครับ อันนั้นก็มีการปรับปรุงนะครับ กับบางส่วนก็ทุบทำใหม่บ้างนะครับ อันนี้เป็นงานใกล้ๆกันนะครับ อยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ
นี่โอ้ยอนุจอเตอร์ยกลูกจอ อ๋อที่ยอนุจอเตอร์
วันนี้ผมก็พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ
งานอ่ะจ้า
ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมจะ มีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
เวียไม่ยอมให้ช้างพ่นใส่